ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ 74 ชี้แจงข้อเท็จจริงบางประการ เมื่อได้รับการยืนยันจากหลิวเฉิงวี่เซียวจิ้นนิ่งก็พยักหน้าอย่างมีความสุขเดินเกาะแขนหลิวเฉิงวี่ออกจากร้านพนักงานในร้านมองตามด้วยความอิจฉาพร้อมกับกล่าวว่า เซียวจิ้นหนิงกับคู่มั่นรักกันจังเลยนะ ทางด้านเซียวสากับเซียวจิ่งทั้งสองมาถึงงานเลี้ยงในไม่ช้าเป็นงานเลี้ยงค็อกเทลที่จัดขึ้นโดยผู้มีอิทธิพลของเมืองเอเพื่อให้ชนชั้นสูงในเมืองเอได้พบปะสังสรรค์กันเซียวจิ่งและเซียวสาไม่ชอบมางานเลี้ยงประเภทนี้แต่บริษัทของเซียวสาได้รับเชิญ ในขณะที่รองประธานเฉียวอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปไปติดต่อธุรกิจที่เมืองเอสเซียวจิ่งจึงไม่มีทางเลือกนอกจากมางานในนามเฉียวอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปแลบ ทำไมรองประธานเฉียวอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปแลบจึงมาไม่ได้ เพราะรองประธานต้องเข้าร่วมภารกิจมากมายทุกวันไม่มีเวลามาร่วมงานเลี้ยงประเภทนี้เซียวจิ่งจึงเป็นผู้เหมาะสมที่สุดที่จะมางานนี้ อันที่จริงเซียวจิ่งก็ดำรงตำแหน่งรองประธานเฉียวอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปแลบด้วยเช่นกันและมีหุ้นในกลุ่มจึงถือว่าเขาเป็นผู้ถือหุ้นด้วย ดังนั้นเนื่องจากเขาไม่ได้มีภารกิจยุ่งเหมือนกับรองประธานที่ได้รับเงินเดือนเขาจึงเหมาะสมที่จะมาร่วมงาน ยิ่งไปกว่านั้นทันทีที่มีบัตรเชิญมาที่บริษัทเลขานุการของเฉียวเหลียงก็นำมาให้ที่ห้องทำงานเขาโดยตรงเขาจะปฏิเสธได้อย่างไร พี่น้องสองหนุ่มเข้างานหลังจากส่งบัตรเชิญให้พนักงานต้อนรับที่ประตูเซียวจิ่งหยิบแชมเปญสองแก้วจากถาดของบริกรส่งให้เซียวสาแก้วหนึ่งเมื่อมองเข้าไปในห้องโถงที่มีผู้คนพลุกพล่านเขาก็อึ้งแล้วยักไหล่กล่าวว่า อันที่จริงงานเลี้ยงแบบนี้ก็คือภาพวาดเหมือนจริงของผู้คนจากทุกวงการมาเสวนาสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันพี่ว่าไหม พี่อยากไปดูหนัง เมื่อมองเข้าไปในห้องโถงที่เต็มไปด้วยผู้คนเซียวสาก็มั่นใจว่าจะไม่มีใครรู้ถ้าหากเขาทั้งคู่จะหลบออกไปคนตั้งเยอะแยะใครจะสังเกตเห็นว่าพวกเขาไม่อยู่และถึงอย่างไรพวกเขาก็ส่งบัตรเชิญให้พนักงานต้อนรับไปแล้ว ขณะที่พี่น้องสองหนุ่มกำลังจะแอบหลบออกไปก็มีใครคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะเมื่อได้ยินเสียงอันคุ้นเคยสองพี่น้องก็มองสบตากันหันไปทักทายเซียวหงอี้กับหลินหรูอย่างไม่เต็มใจเซียวสากล่าวว่า คุณลุงคุณป้ามางานเลี้ยงด้วยหรือครับ เซียวหงอี้พยักหน้าอย่างเฉยเมยถามว่า เธอมากันแค่สองคนหรือ เซียวจิ่งพึมพำด้วยสีหน้าเย็นชา เราคงไม่มาหรอก ถ้ารู้ว่าจะเจอคุณลุงกับคุณป้า เสียงเขาดังมากพอที่จะได้ยินกันทั้งสี่คน หลินหรูโกรธมากเมื่อได้ยินคำพูดนี้เมื่อวันตอนกลับถึงบ้านจิ้นหนิงเล่าให้เธอฟังว่าที่จิ้นหนิงถูกยกเลิกสัญญาถ่ายโฆษณาเป็นเพราะพี่น้องสองคนนี้ใช้กลอุบายกลั่นแกล้งเทอยากโทรถามทั้งสองคนว่าทำไมพวกเขาถึงทำอย่างนั้นแต่เซียวหงอี้ห้ามไว้เธอคิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะยังกล้าพูดแบบนี้กับเธออีกเมื่อเจอกันต่อหน้าสองคนนี้รุกรานจิ้นหนิงมากเกินไปแล้ว หลินหรูหน้าบึ้งจ้องมองสองพี่น้องและถามอย่างดุดัน เธอทำเรื่องเลวร้ายอย่างนั้นกับจิ้นหนิงได้อย่างไรจิ้นหนิงทำอะไรให้พวกเธอขุ่นเคืองพวกเธอถึงพยายามทำลายอาชีพการงานของจิ้นหนิงทุกวิธีทางอย่างนี้เธอได้ประโยชน์อะไรจากการที่จิ้นหนิงถูกยกเลิกสัญญางานโฆษณาพวกเธอไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นเซียวกรุ๊ปหรอกหรือพวกเธอเป็นคนตระกูลเซียวหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าหลินหรูหมดหวังที่จะปกป้องเซียวจิ้นหนิงเซียวจิ่งก็เยาะเย้ย คุณป้าหมายถึงอะไรหรือครับเมื่อไหร่กันที่เราทำให้เธอถูกยกเลิกสัญญาหมายถึงสัญญากับ OLS หรือเปล่าคุณป้ากำลังพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือครับเซียวจิ้นหนิงบอกว่าเราทำให้เธอถูกยกเลิกสัญญาอย่างนั้นหรือเธอช่างเป็นคนพูดจาก็ลับขาวเป็นดำได้เก่งจริงๆเซียวจิ่งยังอยากพูดต่อแต่เซียวสาห้ามเขาและกล่าวว่า พ่อเธอนายไม่รู้หรือไงว่าคนบางคนน่าสามารถพูดให้ขาวเป็นดำดำเป็นขาวได้จริงๆเธอยังอ้างได้เลยว่าเด็กผู้หญิงที่สลับตัวมาอย่างเธอเป็นลูกสาวแท้ๆแล้วทำไมเธอจะอ้างไม่ได้ว่าเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำสีหน้าหลินหรูเข้มขึ้นเธอก้าวไปข้างหน้าจ้องหน้าพวกเขาและกล่าวว่า นี่ระวังคำพูดของเธอด้วย อะไรนะครับคุณป้าจะไล่ผมออกจากตระกูลเซียวหรือ เซียวจิ่งจ้องหน้าหลินหรูด้วยสายตาเยือกเย็น คุณป้าทำได้ด้วยหรือ หลินหรูยกมือขึ้นจะตบหน้าเซียวจิ่งแต่เซียวหงอี้รีบห้ามไว้ คุณจะทำอะไรคนเยอะแยะกำลังมองมาที่พวกเรา หลินหรูจ้องหน้าเซียวหงอี้ตอบว่า คุณไม่เห็นหรือพวกมันโอหังแค่ไหนพวกมันหมายความว่าฉันไม่ใช่สมาชิกตระกูลเซียวไม่ได้ยินหรือมันว่าฉันเป็นแค่คนนอก เซียวหงอี้หันไปมองสองพี่น้องแต่เซียวจิ่งก้าวออกมาข้างหน้าและกล่าวว่า คุณลุงคุณป้าผมไม่ได้มีเจตนาจะหาเรื่องแต่คุณป้าหาหลักฐานมายืนยันสิ่งที่คุณป้าพูดได้ไหมล่ะคุณป้าจะฟังเฉพาะเรื่องที่เซียวจิ้นหนิงเอามาฟ้องไม่ได้นะครับควรฟังสิ่งที่เราพูดด้วย หรือฟังจากคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พูดจริงไหมครับ ในนาทีนั้นนั่นเองเฮ่อหว่านหนิงก็เดินออกมาจากห้องโถงดูเหมือนว่าเขากำลังจะกลับเซียวจิ่งจึงร้องเรียกทันที ผู้อำนวยการเฮ่อ ร่องรอยความประหลาดใจปรากฏขึ้นในดวงตาเฮ่อหว่านหนิงเมื่อเห็นพวกเขาแต่เขาก็รีบเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มอย่างรวดเร็ว คุณเซียวสาคุณเซียวจิ่ง เมื่อเหลือบไปเห็นเซียวหงอี้กับหลินหรูสีหน้าเขาก็เปลี่ยนเป็นเฉยเมยและกล่าวอย่างเย็นชา อ้อท่านประธานเซียวและประธานหลินก็มางานด้วย ด้วยความพึงพอใจเป็นอย่างมากกับการเปลี่ยนสีหน้าของเฮ่อหวันหนิงเซียวจิงกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม คุณป้ายืนยันว่าเราควรให้คำอธิบายแก่เธอ เธออ้างว่าเซียวจิ้นหนิงสูญเสียสัญญางานโฆษณาเพราะผมกับพี่สาใช้กลอุบายในเรื่องนี้และเราทำให้คุณหาคนอื่นมาแทนเซียวจิ้นหนิงคุณอธิบายให้เธอฟังหน่อยได้ไหม เฮ่อหวันหนิงได้ฟังสองพี่น้องเล่ามาก่อนแล้วว่าพวกเขาได้พบกับเซียวจิ้นหนิงที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินเมื่อวานนี้บางทีเซียวจิ้นหนิงอาจเข้าใจผิด ตอนที่พวกเขาพยายามรั้งเธอไม่ให้ขึ้นไปพบเขาที่ชั้นบนเมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ขมวดคิ้วกล่าวกับหลินหรูอย่างเย็นชาว่า ท่านประธานหลินผมคิดว่าทนายความของบริษัทเราได้อธิบายให้คุณฟังเกี่ยวกับสัญญาการถ่ายโฆษณาระหว่างคุณเซียวจิ้นหนิงกับเราอย่างชัดเจนเพียงพอแล้วนะครับที่ศาล สาเหตุที่เรายกเลิกสัญญาเพราะประการแรกคุณเซียวจิ้นหนิงไม่เหมาะกับแนวคิดของโฆษณาทีวีของเรา ประการที่สองคุณเซียวจิ้นหนิงเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงการรักษาสัญญานี้เป็นความลับ ดังนั้นเราจึงต้องยุติสัญญาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเซียวจิ่งและคุณเซียวสาเลยพวกเขามาที่บริษัทผมเมื่อวานนี้เพราะเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับสัญญา คุณเป็นเพื่อนกันแน่นอนสิคุณก็ต้องปกป้องพวกเขา ในเมื่อสัญญาของเซียวจิ้นหนิงถูกยกเลิกไปแล้วอีกทั้งเธอยังต้องไปขึ้นศาลหลินหรูจึงไม่จำเป็นต้องรักษามารยาทกับเฮ่อหวานหนิงอีกต่อไป ผู้อำนวยการเฮ่อคุณบอกว่าคุณเจอคนที่จะมาเป็นนางแบบโฆษณาที่เหมาะสมกว่าจิ้นหนิงถ้าอย่างนั้นฉันมีสิทธิ์รู้ว่าเธอเป็นใครใช่ไหมคะ เฮ่อหวานหนิงยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นเย็นชาเขาส่ายศีรษะแล้วตอบว่า ไม่ใช่ครับท่านประธานหลินคุณไม่มีสิทธิ์รู้เราต้องปฏิบัติตามข้อตกลงการรักษาความลับซึ่งไม่เพียงแต่นางแบบเท่านั้นที่จะต้องปฏิบัติตาม แต่บริษัทก็ต้องปฏิบัติด้วยเช่นกันผมคิดว่าคุณในฐานะผู้มีอำนาจตัดสินใจของบริษัทด้านงานบันเทิงควรทราบข้อนี้ดี หลินหรูชะงักสีหน้าเธอดำคล้ำลูกสาวเธอถูกคนอื่นมาแทนที่เพราะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงการรักษาความลับด้วยเหตุผลนี้เธอไม่เพียงต้องจ่ายค่าเสียหายในกรณีผิดสัญญาแต่ต้องจ่ายค่าทนายความสำหรับคดีด้วย เมื่อคิดอย่างนี้หลินหรูก็สาปแช่งเขาอย่างดุเดือดในใจ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ